สวัสดีครับ โอ้ ถึงรังสิตแล้วครับ ออกบ้านตั้งแต่ <coughs> 7 โมง มากับลุงกับป้าครับ แล้วก็น้อง พอดีแวะส่งน้องอยู่ฟิว ก็เลยเดี๋ยวสิให้หมู่มารับเอาครับ ตอนนี้ทีมงานคุณภาพกำลังมาครับผม รถติดแฮง มาฮอดจอดถึงประเทศรังสิตแล้ว โอ้ ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง ตอนนี้รอน้องอยู่ครับ รอน้องมาครับ แป๊บเดียว นี่ของแท้ มาฮอดแล้ว โอ้ ด่วนจี๋แท้วะ นี่ของแท้ ป๊าด มาไวแท้วะ ฮะ โอเค ป๊าด มาไวดีวะ ว่าอ้ายไปส่งน้องอยู่อันหยังก็ หม่องนั้นมา ไอ้ลูกป้า แม่น เนาะ อ้ายก็เลยให้เพิ่นไปก่อน เพิ่นจั่งบ่ได้รอ อ้ายก็เลยหารถกลับเลย เออ เดี๋ยวเด้อ เอ้า เฮ้ย ของจริงครับ ของจริง ร้อนไหม มาแล้ว มาฮอดจอดถึงแล้วครับ นี่รังสิตภิรมย์ ม.กรุงเทพฯ เฮ้ย ฮะ เงียบเหงาครับ
แต่ค่าเราก็คือสิได้หลายอยู่ ตอนผมกลับมันเชื่อ
มันให้อ้ายอัพแต่ข้อมูลน่ะ มื้อใดมื้อใดก็อัพแต่ข้อมูล โอ้ ร้านก็ยังบ่เปิดหลายร้าน เอา นี่ครับ อยู่ขวามือนี่ก็ฮอดแล้วครับ ถึงที่พัก เอานี่ละ จอดนี่ละ แจ๋ว
น้ำมันผมก็ได้หน่อย
เอา เชลเนาะ เชล
เอาดี
มันแพง
แม่นบ่
แม่น
100 นี่คือ
เอาอีหลี
แม่นบ่
มันลิตรละ 40 กว่าพุ้นตั๊ว
แม่นบ่
เอาเปิดกล่องอันนั้นนี่อ้าย ถือให้นำ โอ้ รถ โอ้ รถ โอ้โห ยางแหลว
ดีนะ ยางผมบ่แหลว
ยางแหลวครับ คืออะไรยางแหลว
มันเปียก
พี่พลอย สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปลงปลามาแล่หมดเลย เพื่อนน่ะ เอ้ย เว้าถืกใจเถอะ ขอบคุณครับ ฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ ถึงแล้ว อย่าลืมเด้อครับ วันนี้ที่ประทายสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขยะไปหลาย ของเฮาบ่
บ่หรอก
บ่แม่นหรอก
บ่
เฮาบ่ได้อยู่ใน
นี่ครับ ขอบคุณน้องชายครับ
มาจากอุบลเหมือนกัน
จังหวะพอดีครับ
เริ่มมา
ขอบคุณคุณป้าคุณลุงครับผม ออกบ้านตั้งแต่ 6 โมงเช้า 6 โมงเช้ามาถึงนี่ จักโมงแล้วเนี่ย
บ่าย 3 เพื่อสาย
บ่าย 3 โอ้
ผมก็สาย ต้องมา 2 โมงเช้า ก็เก็บ
เอาเรื่อง
ออกเมื่อวานบ่าย
ฮ้อนนะครับ แหล่หมดแล้วครับ อย่าลืมเด้อครับ มื้อนี้ ประทายโคราช
ดูปากสามลูก
กลุ่มปิดมีเหมือนเดิมครับ วันนี้เจอกันแน่นอนกับคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร ครับผม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ บัตรราคา 129 บาท ม่วนแน่นอน เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ โอ้ พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ มื้อนี้ <laughs> ออกบ้านตั้งแต่ 6 โมง 7 โมง 7 โมง 8 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง เที่ยง บ่ายโมง บ่าย 2 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง <laughs> คลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับ พ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนครับผม ขอให้ร่ำรวยตลอดปีตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
เอาซื้อน้ำแข็งมา
ความเจ็บ อย่าให้ใกล้ ความไข้อย่าให้มีเด้อครับ ความสุขจงมีแต่ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกคน
กินอ้วก เหยียบอะไร
<laughs>
น้ำแข็งไม่นกไม่มาหรอก
ฝาก ติดตามช่อง
คิดว่านกมา
โชคผู้บ่าวมักหมอลำแหน่เด้อครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ น้องโชคเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ทุกคลิป <laughs> น้องโชคก็บ่ทันเฮ็ดงานดอกครับ มื้อนี้สิพักผ่อน มีสิวขึ้นแหละคิดฮอดลิงน้อยเนาะพี่น้อง ขี้ดื้อ
ปีใหม่ไม่ได้พักเลย นอนได้วัน2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
กลับบ้านบ่มีสิทธิ์ส่วงเลย
ขอบตาดำอ่ะยาวเลยอะเพิ่งได้พักเมื่อวานกลับบ้านนอน 2 ชั่วโมง
น้องอยู่ไหนอ่ะ
อุบลครับพี่
ไปอุบล เนี่ย
ออกมาเมื่อวานบ่ายโมงถึงวันนี้2 โมงเช้า รถติดยาว
ออกจากพุ่นเท่าใดก็
บ่ายโมง
บ่ายโมงมื้อวาน
เนี่ย
มาฮอด8 โมง
สาครับผมนะจอดนอน
มาเสร็จนางรองบ่
เนี่ย
นางรองโชคชัยอะบ่
ผมมา
มาทางข้าออกนางรองโคตรติดเลยเหี้ย
เส้น24
เออ
เส้น 24
นั่นแหละนางรอง24นะ ใจผู้สาวอำเภอนางรอง
นี่เนี่ยผม
มึงหนีมาเส้นบ้านพี่เหรอ
แม่นมาชัยบาดาล
มึงผ่านหน้า
ติดไหม
ลำนาลายแล้วก็ออกโคกสูงแต่ว่ามาเส้นพนัสไม่ได้เลยติด
บ้าน
ออกโคกสูงไป ทะลุอยุธยาแล้วก็มาวงแหวนออกนี่
อืม มึงเอาไปอย่างนั้นแหละ
ทำไมมันปิดมอเตอร์เวย์ไม่เป็นไม่ให้ขึ้น
มันรถ
ปิดไว้อะ
ขาออกทางคุณมันอันนี้เด้
เออเนี่ย รถขาออกมันหลายหรือเปล่า
เอาจิอัน
มึงเปิดแปดเลนไหมตอนมึงมา
บ่
มันปิดไว้เยอะ
กูเปิดเลยเมื่อคืนนี้กูเปิดเลย เมื่อคืนกูมาถึงยังเร็วอ่ะ
พวกขาออกให้ คู่ขนานอย่างเดียวมันบ่
เออเมื่อคืนกูมากูวิ่งแปดเลนมา กูเมาน้ำท่อมเลยกูขับไม่สนใจใคร
<laughs>
ชิวๆอะ
อย่าลืมเด้อครับ
กูบอกว่าจะกลับบ้านไงกลับบ้านพร้อมพี่มึงไม่กลับ
<laughs> ผมกลับความลุง
ไปมั้ยพรุ่งนี้กูกลับบ้าน
โอ้ยหากมา
แล้วกี่โมงอ่ะลูก
นะ
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ
อยู่ที่ฟิวเลย
วันนี้อย่าลืม
ได้กี่โมงไปตอน
ที่
อ๋อแล้วแต่เราอ่ะ
งานกู
วัดหันเตย
เล่นบอล
บ้านหันเตยครับอำเภอปะไทยโคราชบ้านเอง
ชั่วโมงมาดู ทำแรก
ฮะ
กลุ่มปิด129 บาทครับวันนี้เจอแน่นอนคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ครับผมเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ